สวัสดีครับ สุทธิพงษ์จาก EDN International นะครับ วันนี้ผมจะ เสนอวิธีการเอาตัว GraphWorX นะครับ ก็คือ GENESIS 32 นะครับ เวลาเราต้องการที่จะนำมาใช้งานบน iPad Android หรือ Smartphone นะครับ พวก Android iOS อย่างเงี้ยหรือแท็บเล็ตเราจะทำยังไงนะอย่างเช่นผมมี หน้าแสดงผลตัวนี้นะครับ GWX Tutor Animation ตัวนี้นะครับ ผมจะให้ Client ก็คือตัว iPad เนี่ยเอาไปใช้นะครับ เราสามารถทำได้นะครับ โดยที่ เราใช้ตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Go-Global อันนี้เป็น Third Party นะ ไม่ใช่ของ iconics นะ Go-Global เราติดตั้งลงไปในเครื่อง SCADA ที่เราจะใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ เราเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะบริการข้อมูลให้กับ Client พวก Android iOS หรือ PC เครื่องอื่นๆนะครับ ให้สามารถที่จะใช้งานตัว GENESIS 32 นะครับก่อนอื่นเราก็ติดตั้งตัวที่เรียกว่า Go-Global นะครับ อันนี้ผมติดตั้งลงไปแล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ ดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการ activate License Demo 30 วันไว้ให้ใต้วิดีโอ description นี้นะครับ อันนี้ผมติดตั้งลงไปแล้ว ผมก็เปิดตัว Admin Console ขึ้นมา อันนี้เป็นของ ตัว Go-Global นะครับ ในตอนแรกเลยเรายังไม่มีแอปพลิเคชันอะไรที่เราจะแชร์ให้กับ Client ใช้นะครับ เราก็ ทำการ add โดยที่มาที่แท็บที่ชื่อว่า Application แล้วก็คลิกตรง Add ทีนี้ก็คลิก Browse และไปเลือกไฟล์ GraphWorX ที่เราต้องการที่จะให้ Client เนี่ยใช้งาน ถ้ามีหลายไฟล์ก็เลือกทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเลือกไฟล์ที่จะมองเห็นตัว GraphWorX ได้เราต้องเลือก executable เนี่ยเป็น all file ซะก่อนนะครับ เปลี่ยนจาก executable เป็น all file แล้วก็ เลือกหาไฟล์ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการ เช่น ตัวนี้นะครับ GWX Tutor Animator นะครับ ก็ Open จะให้ทำงานโดย เปิด maximize นะครับ ก็คือเต็มหน้าจอนะครับ จากนั้นเราจะตั้งชื่อให้เขาไหม เพื่อที่จะให้คนใช้เนี่ยเขามองเห็นเป็นคำว่าอะไรนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อได้ แต่นี่ผมปล่อยให้มันเป็นชื่อไฟล์ไป จากนั้นก็คลิกโอเคเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้ามีไฟล์อื่นอีกก็ add เข้ามานะครับ แล้วก็ browse ไปยังไฟล์ GraphWorX อื่นๆ อย่าลืมเลือกเป็น all file ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ GraphWorX ที่หรือไฟล์ที่เราต้องการที่จะให้เขาใช้นะครับ อย่างเช่น ผมมีอีกไฟล์หนึ่งชื่อว่า display 11 นะครับ open ก็โอเคออกมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เท่านี้ละ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ ใน iPad ของเรา ใน iPad ของเรานะครับ นี่เป็น iPad นะครับ เราก็ไปโหลดตัวแอป ไปโหลดตัวแอปของ Go-Global ซึ่ง Go-Global เนี่ยผู้ผลิตคือ Graphon นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า Graphon GRAPHON แบบนี้นะครับ แล้วก็ Search ตัวนี้นะครับ ตัว Go-Global ตัวนี้โหลดมาติดตั้งไว้ นี่ผมติดตั้งลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อติดตั้งลงไปแล้วก็จะเจอตัวแอปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา นี่เวลาเราจะติดต่ออยู่กับ SCADA PC นะครับ เราก็จะติดต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ เราก็ add connection ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป address นะครับ 192.168 อะไรก็ว่าไป อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ address คือ 192.168.1.8 นะครับ user password ที่ใช้ login เข้า Windows นะครับ ถ้าเรา edit นะครับ เราคลิกตรงนี้ edit แล้วก็ใส่ user ใส่ password นะครับ พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ต default ที่ Graphon หรือ Go-Global เนี่ยใช้นะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมก็กด save ไปนะครับ ทีนี้เมื่อเรา save ไปมันก็จะปรากฏตัว connection ที่เราสร้างขึ้นมานะอยู่ตรงนี้ เราก็คลิกเปิดได้เลยนะครับ ปึ้ง แล้วก็กด connect นะตรงนี้นะครับ connect เข้าไป ก็จะเจอ ตัวแอปพลิเคชันที่เราแชร์ไว้หน้ากราฟิกที่เราแชร์ไว้นะครับ กราฟิก Display ของ SCADA ที่เราแชร์ไว้นะครับ เมื่อกี้เราแชร์ 2 ไฟล์คือ Display 11 กับ GWX Tutor นะครับ เพราะนั้นเราก็เห็น 2 ไฟล์นี้ นี่เวลาเราจะเปิดสมมติผมจะเปิดตัวนี้นะครับ GWX Tutor เนี่ยนะครับ ผมก็ Double Tap นะครับบน iPad ปึ๊กปึ๊ก เปิดขึ้นมา รอสักพักหนึ่งเขา เฉพาะครั้งแรกนะครับ มันจะ initial เฉพาะครั้งแรกสักครู่หนึ่งแล้วก็จะเปิดหน้าจอขึ้นมา maximize ตามที่เรากำหนดไว้เห็นไหมครับ เราก็จะใช้งาน SCADA ตัว GENESIS 32 ได้ตามปกตินะครับ ถ้าเราจะปิดนะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ตรงสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปิดได้เลยคลิก ปิดได้เลยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งาน ตัวแอปพลิเคชันเพื่อติดต่อไปยัง GENESIS 32 ผ่านพวก iPad Android หรือ PC เครื่องอื่นๆ ด้วยแอปที่ชื่อว่า Go-Global นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและ